สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี การ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็จะมาอัปเดตโชคเก้าชั้น อ่า สีนี้นะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ นุชก็ได้ทำการยกยอดไปเมื่อวันที่ สิบสอง กันยานะคะ สองห้าหกเจ็ด ก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะคะ ครบหนึ่งเดือนพอดี สำหรับต้นนี้เขาเป็นสีม่วงนะคะ ต้นนะคะ ต้นสีม่วง ใบกระดูกนะคะ ก็เปิดมาสีม่วงเช่นเดียวกันนะคะ อ่า เขาจะมีแม่ใหญ่นะคะ กระถางนี้เลย เป็นแม่ใหญ่ เป็นยอดแม่ใหญ่ของเขานะคะ ส่วนกระถางนี้จะเป็นอีกหนึ่งหน่อค่ะ แล้วนุชก็นำมา ยกยอดนะคะ ครบหนึ่งเดือนพอดี ตอนนี้ก็มาแล้วที่ หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ มาแล้วที่ สี่หน่อนะคะ มาแล้วที่สี่หน่อ แต่ว่าหน่อนี้นะคะ ใหญ่มากเลย หน่อนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ เจริญเติบโตได้ดี ระบบราก ระบบรากยัง ยังไม่มีนะคะ ระบบรากยังไม่ ยังไม่เยอะค่ะ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะทำการแยกหน่อได้นะคะ เดี๋ยวจะรอให้ระบบรากเยอะนะคะ แล้วถึงจะทำการแยกหน่ออีกทีหนึ่ง ตัวเนี้ยสีเขานะคะ เป็นสีม่วงจี๊ดมากเลยนะคะ สีม่วงจี๊ดมากเลย สีม่วงจี๊ดดีค่ะ แล้วก็ความด่างก็จะด่างกระจายทั่วทั้งใบแบบนี้นะคะ ยิ่งถ้าได้ความเย็นนะคะ ต้นนี้เราได้เห็นสีเขานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีสวยมากๆเลย ก้านก็สวยค่ะ ก้านก็ม่วงสวย กระดูกก็สวย ความด่างก็ดีนะคะ สำหรับสีม่วงเลือดอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นใบเดิมนะคะ เป็นใบเดิมของเขา ที่ยังเหลืออยู่ ใบเดิมเหลืออยู่ประมาณ จริงๆสี่ใบค่ะ นุชทำใบหนึ่งขาดนะคะ ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่สามใบเท่านั้น เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ หนึ่งเดือนพอดีนะคะ หนึ่งเดือนพอดี ได้หน่อมาใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ถ้าหน่อไหนนะคะ ที่เขาแทงออกมาใหญ่แบบนี้นะคะ อ่า นั่นแสดงว่าเขาหา หากินเก่งค่ะ เขาหากินเก่ง หากินเก่งทำให้ต้นใหญ่เจริญเติบโตได้รวดเร็วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ